สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเช้าที่สดใสวันนี้ วันนี้จะพาทุกคนไป
น้ำตกที่ปราจีนบุรีแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปน้ำตกอะไรกัน เพราะว่ามันมีหลายน้ำตกอ่ะอยู่แถวๆนั้นติดติดกันประมาณ สองสามน้ำตกอ่ะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันสวยกว่ากันเดี๋ยวเราจะลองไปดูก่อน ก็จะมีน้ำตกวังบ่อน้ำตกสาวน้อย แก่งคองช้างคาน วังลีอะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวเราจะไปดูก่อน แต่ที่เราตั้งใจไปคือเราน่าจะไปน้ำตก
วังบ่อ
วังบ่ออ่า ประมาณนั้นก็วันนี้เรา ออกกันเช้าหน่อยเพราะว่าเราเราขับรถยนต์ไปด้วยก็ไม่รีบร้อนเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ เอ่อฝนไม่ตก ซึ่งไม่รู้ว่าที่นู่นน่ะจะเจอฝนหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ แต่ว่าน่าจะได้เล่นอยู่นะน้ำว่าอาบน้ำยัง ไปอาบที่น้ำตกทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันประมาณร้อยโลอ่ะ ไม่เกินนี้ร้อยโล อยู่ที่จังหวัดปราจีนก็คืออ่าอยู่ในพื้นที่เขาใหญ่เนาะ อยู่ในพื้นที่เขาใหญ่ โอเค ก็เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางเลยตอนนี้เราออกมาแล้วตอนนี้ตีห้าครึ่ง เราเพิ่งออกมาเนาะตีห้าครึ่งวันนี้วันอาทิตย์ ที่สดใสรอเราอยู่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันแล้วก็อาจจะไปเจอที่น้ำตกเลยเพราะว่าเส้นทางไม่มีอะไรครับ ก็ตาม จี พี เอส ได้เลยเนาะเปิด จี พี เอส เจอเลย น้ำตก
วังบ่อ
ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็ถึงประจันตคามแล้วเนาะเข้าเขตพื้นที่อำเภอประจันตคามแล้วก็อีกประมาณสักสามสิบกิโลเราก็จะถึง น้ำตกที่แรกเดี๋ยวเราจะไปแวะที่น้ำตกวังบอนกันก่อนเนาะ น้ำตกวังบอนแล้วก็ไปดูที่สาวน้อย แล้วก็อีกที่นึงก็คือน้ำตกตะเคอเดี๋ยวเราดูกันว่าตรงไหนมันสวย เราก็จะปักหลักเล่นตรงนั้นเลย อีกนิดเดียวอีกประมาณสักสามสิบกิโลเราจะถึงที่แรกครับไปไปกันต่อตอนนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆเนาะ เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ
ฝนจะเราจะได้เล่นไหมคะ
ดูสิ อากาศครึ้มเหมือนแบบทำดีๆแบบไม่นี่เลยอ่ะ สวยสวยนี่ด้วย นี่สวย โอเคทุกคนตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาในวัดในน้ำตกวังบ่อทางเข้ามันจะเป็นประตูวัดอะชื่อวัดอะไรนะเมื่อกี้
What? What? No
วัดท่ายาววัดมะขามยาว
วัดไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ไม่เป็นไร คือถ้าคือเปิดจาน จี พี เอส อ่ะมันมันจะเข้ามาจากไอ้ถนนเส้นหลักอ่ะเส้นสามหกสี่เก้าอ่ะก็คือเราขับตรงเข้ามาเลยมันจะเป็นมันจะเขียนป้ายว่าน้ำน้ำตกวังบ่อ ซึ่งหน้าทางเข้ามันก็จะเป็นซุ้มประตูวัดนั่นแหละ เออมองง่ายๆนะเป็นซุ้มประตูวัดโอเคเดี๋ยวเราลองขับเข้าไปดูกันอีกประมาณห้ากิโล นะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่นะเจ็ดประมาณเจ็ดโมงยี่สิบน่าจะยังไม่มีใครมาหรอกแต่เราไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไงถ้าสวยอะไรได้ถ่ายก่อนคนอื่น <laughs> ไปกันต่อ ดูบรรยากาศข้างหน้า ตกใจเลยเมื่อกี้นึกว่าเข้ามาในป่า เอ๊ะไปกัน เราไม่หลงแน่นอน น้ำตกวังบ่อบอบอ
วังบอ เราถึงแล้วน้ำตกวังบ่อ
มีค่าบริการจอดรถด้วยนะ โอเคไป
เข้าไปดูกัน
ลานจอดอยู่ด้านนี้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แหละ
มีของกินด้วยแต่ยังไม่เปิดเลย
ไม่เป็นไร
ถึงน้ำตกวังบ่อแล้
นี่
ว
น้ำตกวังบ่อน้ำตกอยู่ด้านนู้นมีซุ้มให้นั่งด้วยนะแล้วก็มีค่าจอดรถเมื่อกี้ยี่สิบบาทรถยนต์
ค่ะ
เนาะส่วน
รถรถตู้สี่สิบ
รถมอเตอร์ไซค์สิบบาท
ใช่ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราลงเดินไปดูน้ำตกกันก็คือจอดรถ จอดรถตรงนี้นะมีลานจอด
แล้วก็มีเสื้อชูชีพเช่าด้วย
แล้วก็อยู่ตรงทางเข้าวัดด้วย ไปเฮ้ยไม่ใช่วัดสำนักสงฆ์ทางนี้ลูก ไปเดี๋ยวเราไปดูกันน้ำตก โอ้มีซุ้มให้นั่งซุ้มนี่รู้สึกว่าจะร้อยห้าสิบใช่ไหม
อุ้ย
ซุ้มน่าจะร้อยห้าสิบนะ
เขาบอก
ไปเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกก่อน เดินมาก็ถึงเลยนะเนี่ยอันนี้สบายของจริงจอดรถปุ๊บสวยเลย
สวยมาก
จอดรถปุ๊บสวยเลย ทุกคนที่นั่งเยอะอยู่นะ บรรยากาศดีมาก รู้สึกว่าเมื่อคืนฝนจะตกนะ ผมมีคนมาก่อนเรา นี่ไหมเอาตรงนี้เลยไหมพี่ โอ้โห ดูดิ ดู สวยจริง โอ้ย ลงมาอุ้ย มา
พ่ออยากไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะ เขาบอกว่ามันมีมันระยะทางเดินได้นะรอน้ำตกไปประมาณร้อยเมตรเนาะมีทั้งหมดประมาณสี่ชั้นแต่ รู้สึกว่าชั้นสุดท้ายอ่ะ เห็นพี่เขาบอกว่าต้องมีเจ้าหน้าที่
ชั้นสี่เหรอ
ต้องมีต้องมีเจ้าหน้าที่พาไปเพราะว่าอันตราย แต่เรา
อันตรายแบบว่ายังไง
แต่เราก็ไม่แน่ใจเนาะ ไม่เป็นไรนี่ไง
เอาอย่างแค่ชั้นสามพอ
นี่เดี๋ยวเราก็คือ
ทางนี้เหรอพ่อ
เอาเอาใช่ใช่ใช่ เราเอาเท่าที่เขาไปได้กว่านี่นะ ก็คือล้อลิ้มตกเลยมันจะมีทางเฉียกไปสำรวจไป นี่ไงเขามีป้ายลูกศรอยู่สีแดงๆไปค่ะ เดินนำเลยกลัวเหรอ กลัวอะไรมานี่มาแต่พ่อนำเอง ไปกันต่อไปดูซิข้างบนเป็นยังไง ก็เหมือนคล้ายๆเส้นทางคล้ายๆเขาตีนไก่แหละเพราะว่า แต่ที่นี่เหมือนจะ ต้นไม้เยอะกว่าเนาะ ดูนะ อันนี้คืออยากเล่นน้ำหรือกลัว ฮะ เอาไปไปไป อุ้ยนี่ไง สวยจุง ไปค่ะลูก ค่อยเดินนู้น เขาบอกว่าเมื่อคืนน้ำป่ามาตอนตีสามนะแต่ว่าตอนนี้น้ำใสแล้ว น่าจะฝนตกเมื่อคืน ไปค่ะ ได้ไหม เหยียบน้ำไปเลยก็ได้ลูกตรงไปล้างตรงนั้นไงตรงมีบ่อบ่อหนึ่ง ไป
ว้าว
อืมอันนี้เมื่อกี้เราถามที่เจ้าที่คือน้ำ
เหยียบได้ไหม
น้ำตรงนี้ไม่ใช่น้ำเขื่อนนะเป็นน้ำที่ลงมาจากเขา นี่ไงเขาบอกว่าลานหินอินทนนท์ไปได้ นี่นะ ปลายปลายง่วงแล้ว
ก็ซ้ายเข้าเท้า
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปล้างที่ปลายทางเลยลูกป่ะ เดินไปเลยค่ะ ย่อๆเท้าจุ่มๆไปก่อน เออมันเดินได้อยู่แล้วแหละมันไม่ได้ลึกค่ะ ข้ามไปเลยข้ามไปเลย โอเค อันนี้ก็คือวิวระหว่างทางที่เราจะไปขึ้นอะไรนะลูกสระอินทนนท์เหรอ ลานหินอินทนนท์นะ ก็คือจะเดินเลาะน้ำตกอย่างนี้ตลอดทางเลยทุกคนแล้วแบบ น้ำใสมาก โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงลานหินแล้วนะลานหินอินทนนท์ ก็คืออยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวเราจะลงลงไปดูกัน คือน้ำแรงมากเนาะน้ำแรงจริงแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันชื้นอ่ะ มันก็เลย ทึบ เนาะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีทางเดินไปตรงนี้อีกนะแต่ว่าเราจะไม่ไปแล้วเพราะว่า อีอุ่นอีอุ่นเริ่มกลัวอีอุ่นบอกว่ามันมืดใช่ไหมคะมันมืดแล้วก็มัน อึมครึมเนาะก็ไม่เป็นไรถ้าอีอุ่นกลัวเราก็จะไม่ไปเดี๋ยวเราจะดูแค่ตรงนี้แหละมาชมวิวก็คือถ้าสมมุติว่าใครใครมาก็คือมาได้นะเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งแต่รู้สึกว่าบริเวณข้างบนเนี้ยจะไม่มีแล้วจะมีแค่ช่วงด้านล่างเมื่อกี้ที่เราเดินมา ตรงอ่าเลยไปประมาณห้าสิบเมตรจากที่เราจอดรถอะแถวนั้นอะตลอดทางเลยก็คือสามารถมีเก้าอี้ให้นั่งได้เนาะแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีแล้วนะก็คือจะเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติแล้วเดินชมธรรมชาติแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศตรงลานหินตรงนี้ให้ดูกันเผื่อใครจะเดินขึ้นมาดูเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำที่เดิมข้างล่างไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ก็สวยเหมือนกันนะพี่นะ มาตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ นี่ โอ้โหดูดิ สวยมาก ระวังไหลลงไปตามน้ำนะพี่ โอเค อ๋อนั่นไงสวยสวย อุ้ยสวยมากเลย ตรงนี้เรียกว่า
ลาน
ลานหินอินทนนท์โอเค พิมพ์ที่อะไรไปใกล้ลูกแถวนี้ นี่นะครับที่นี่น้ำตกวังบ่อนะจังหวัดปราจีนบุรี สามารถปักหมุดเข้ามาได้เลยนะครับอ่าอยู่ซอยเดียวกับวัด วังยาว อ๋อขอโทษวัดทุ่งยาว อ่า น้ำวันนี้ที่เรามาเป็นวันที่ ยี่สิบเก้าเฮ้ย พูดผิด
แปด
ยี่สิบแปด โอเคน้ำกำลังสวยเลยเนาะ ไปค่ะ
I've been lost. I just wanna be found. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. Give me a sense of direction. Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion. We need to keep on going. We need to keep on going. We need to keep forward thinking.
เป็นยังไงบ้างคะน้ำตกวังบ่อสวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไปแวะดูที่น้ำตกสาวน้อยแล้วก็น้ำตก
ตะขอ
ตะขอกันนะคะ แต่ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ต้องดูกันก่อนเพราะว่าเราเล่นจน จะง่วงเลย
เพราะว่ามือเหี่ยวมาแล้ว มือเหี่ยวมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเที่ยงกินกันนะคะ
โอเคก็คืออยู่ที่นี่อยู่ใกล้กรุงเทพ เนาะถ้าใครสนใจมาก็ก็ได้นะมีลานกางเต็นท์มีไฟฟ้าด้วยถือว่าสะดวกอยู่เนาะแล้วก็น้ำใสมาก ก็คือวันที่เรามานี้เป็นวันที่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเนาะเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดน้ำก็กำลังสวยเลยน้ำกำลังน่ากระโดดเลยมีทั้งหมดอ่าหกโซนนะ
ค่ะ
ลานกางเต็นท์สองโซนแล้วก็โซนเล่นน้ำทั้งหมดหกโซนนะก็คือขึ้นไปเลยเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปอ่ะคือเราพูดผิดนะจริงๆเราขึ้นไปถึงชั้นหกแล้วนะ ลานหิน
อินทนนท์
อินทนนท์น้ำสวยมากเนาะมีสไลเดอร์ด้วยแต่เราไม่กล้าเล่น <laughs> เพราะ
น้ำแรงมาก
มันมันน้ำมันแรงแล้วก็มันไม่มีคนด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อที่น้ำตกสาวน้อยไปดูกันก็ได้เนาะไปดูบรรยากาศที่น้ำตกสาวน้อยแล้วก็น้ำตกตะคอกันว่าเป็นยังไงโอเคครับน้ำตกวังบ่อก็ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีพวกร้านอาหารร้านขนมแล้วก็จะมี ที่ปฐมพยาบาลเนาะแล้วก็มีเสื้อซูชิเสื้อซูชิ
เสื้อชูชีพ อืม ซูชีพ
<laughs> เสื้อชูชีพห่วงยาง
ชั่วโมงละแปดสิบบาท
อ๋อ
ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับพี่
หกสิบ
ชั่วโมงละแปดสิบชั่วโมงละแปดสิบบาทโอเคแล้วก็เมื่อกี้เรามาเช้านะมันยังไม่ค่อยมีของตอนนี้ก็คือเริ่มมีของละมีร้านขนม
แล้วของ
มีเนี่ยไก่ย่างส้มตำลูกชิ้นแล้วก็มีรถเข็นนะนะฝั่งนี้
มีพวกรถเข็นด้วย
ก็นี่นะลานจอดรถเมื่อเช้าเรามามีคันเดียว มาคันแรกเลยโอเค
เรามีคนทยอยมา
ใช่เริ่มมีคนทยอยมาแล้วโอเคครับไป มามาง่ายเนาะตามนี่ได้เลย จี พี เอส ได้เลย
ใช่ค่ะ
ไป
ไปกันต่อ นี่แหละที่เขาบอกว่าน้ำลึกอะเขามีป้ายอยู่
เห็นไหมในกล้องเห็นไหมทุกคนสวยมาก อยากถ่ายทุกคนดูจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้อง
ถ่ายตรงนี้ไม่ต้องจอ
ไม่ต้องยื่นมือออกมา
ถ่ายไปข้างหลังสวัสดีครับอันนี้ค่าแค่นี่เสียที่ไหนครับพี่หรือว่าเดี๋ยวเขามีคนมาเก็บ เท่าไหร่ครับขอทราบหน่อยร้อยห้าสิบ ได้ได้ทั้งวัน ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกสาวน้อย
ก็คือห่างจากเมื่อกี้วังบ่อประมาณสักสิบ สิบแปดกิโล
ค่ะ
โอเค เราไปดูบรรยากาศกันตกหูน้ำใสมาก
น้ำสวยมาก
สมคำล่ำลือ
แล้วใหญ่มาก
นี่นะเราก็จะมาจอดตรงนี้นะที่จอดน้ำตกสาวน้อยแล้วเข้าไปข้างใน มีที่จอดรถยี่สิบบาท แค่ค่าแค่เท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้นี้
หนึ่งร้อยห้าสิบ
โอเคค่าแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ
แต่เขามีร่มอันนี้ให้
นั่งได้ทั้งวัน
ใช่ไม่จำกัดเวลา สวยมาก อยากเล่นแต่ว่าไม่ไม่เล่นแล้ว
ขี้เกียจเปลี่ยนชุด
ขี้เกียจเป็นชุดขี้เกียจอาบน้ำ
น้ำใสพอกันเลยใสมากด้วย
อุ้ย น้องหมาน้องหมาหัดว่ายน้ำปะ พ่อดู
เอ๊ะ
น้องหมาหัดว่ายน้ำ
หัดว่ายน้ำโหดูดิแค่ดูในกล้องดูดิ แค่เยอะมากนะที่นี่
ใช่ พาผู้ชมไปดูน้ำใกล้ๆอยากเล่นเลย
อืมไปไปดูน้ำกัน โอ้ ยสวยจริง นี่ทุกคน นี่นะดู น้ำใสมากเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นตรงตรงหัวโค้งกันไปพี่
เดิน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 
ตรงโค้งกัน
ไปกันต่อ หูทำส้มตำกัน
<laughs> พิกนิก
น้ำสวยมาก
เออน้ำน่าเล่นจริง ไปไหนอะมานี่
อ้าว
โอ้สวยจัง
หินเยอะ
ดู โอ้โหน้ำใสจริง ฮะ
มีชิงช้าด้วย
ช้าด้วย อยากเล่นไหม น่าเล่นเนาะ อ่าโอเคบรรยากาศประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นทางผ่านเมื่อกี้ผ่านคลองช้างคานมา เนาะคลองช้างคานแล้วก็เป็นที่นี่คือสาวน้อย เนาะถ้าคือใครแวะมาก็คือมีที่จอดรถนะสะดวกอยู่นะมีร้านอาหารครบเลยมีแค่ให้นั่ง เนาะที่นี่น่าจะกางเนี่ยไม่ได้เนาะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปตะเคอกันต่อ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกตะคร้อแล้วนะคะ
นี่เราอยู่ที่ลานจอดรถอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่ทางเข้ามีห้องน้ำ โอเค ไป
ส่วนค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่คนละ สี่สิบ บาท ส่วนเด็กอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี ยี่สิบ บาท หรือว่านักศึกษานิสิต ยี่สิบ บาทนะคะ
ไปเราก็เสียเข้ามาแล้วเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปน้ำตกกัน
ไปเลย สามร้อย เมตร
ไปกันต่อ
ไม่ถึงเหรอ
ถึงแวว
สวย
สวยอีกแล้ว
สวย
ว่าไม่ได้นะ ว่าไม่ได้นะทุกคน โอ้โห ลึก สองจุดสาม เมตร สถานการณ์น้ำอันตรายนะพี่เนี่ยเขาเขียนไว้ เล่นไม่ได้ทั้งนั้นนะ ไปเรามาให้ดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ โอ้น้ำแต่น้ำ
น้ำเยอะมาก
แต่น้ำแรงมากเลยนะ น้ำแรงมาก แต่ว่ายังใส่สู้วังบ่อไม่ได้แต่ว่าก็น่าเล่นอยู่นะ ตัวแต่น้ำมันแรงอ่ะเพราะว่ามันแรงไป
เราปิวไปเลย ปิวแล้วริ้วติ้วติ้วไปเลยน้ำมีคนนะ
ก็ ไปไปดูงูกันงูน โอ้พี่น้ำแรงมากเลยลูก ดูสิ ลื่นนะลื่นนะระวังนะ โอ้ สวยอยู่นะเนี่ยพี่ นี่นะน้ำไหลแรงมากตอนนี้มันขึ้นสีแดงนะครับก็คือ อันตรายนะตอนนี้ ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ โอเคเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่ผ่านมาทางนี้นะ
เราจะลง โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็พามาเที่ยวสามน้ำตกนะคะ น้ำตกวังบ่อ น้ำตกสาวน้อย แล้วก็น้ำตกตะเคราะห์นะคะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ใกล้เคียงกันสามารถเดินทางติดต่อกันได้นะคะ ก็ใครที่มาปราจีนบุรีนะคะ ก็สามารถแวะมาเที่ยวได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีที่เที่ยวใหม่ ๆ แนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาให้พวกเราได้นะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย